เอ้ยเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เพิ่งตื่นครับ เพิ่งตื่นนะเลยเสียงแบบงัวเงียนิดนึง โอเค วันนี้ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ วันนี้อยู่ใน part ที่สิบแล้วนะครับมาดูกันว่าอ่าพี่หลุยเราตายนานมากเลย part ที่แล้วนะโอเค They will pay your debt นะครับ แกจะต้องชดใช้นะครับ แบบเดียวกับที่แกทำใช้สัญญาเลย โอเค เฮ้ย ใช่วะ ผมแปลถูกปะเนี่ย โอ้ใช่นะ ผมว่ามันต้องชดใช้นะครับ กับสิ่งที่มันทำเหมือนกันนะครับ โอเค เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย ทำไมมีแอชลีย์ขึ้นมา ผมเห็นผมผมเห็นเนี่ย เดี๋ยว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 แสดงว่าแอชลีย์อยู่ใกล้ๆกันเหรอ แป๊บหนึ่ง เก็บของก่อน ไหนวะแอชลีย์ ได้ยินเสียงอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่ข้างหลังเนี่ย ใช่ปะหรือผมได้ยินผิด ไม่มั้ง น่าจะถูกนะ แถวๆเนี้ยแป๊บนึง เคลียร์ของก่อน <laughs> โอเค เก็บเรียบร้อย part ที่แล้วนี่ซื้อกระเป๋าไซส์ เอ็กซ์ แอล มาด้วยเนาะ มันก็เลยแบบ อุ๊ย เอาแล้วไง ผมเห็นละ อยู่ด้านล่างนั่นเอง โอ้โห เอาแล้วไง เอาแล้วไง แสดงว่าเราใกล้จะได้อาภาระเพิ่มมาแล้วครับ ก็คือแอชลีย์นั้นจะไอ้นี่แล้ว <laughs> โอ้โห นี่ไปได้ไหมเนี่ย ได้ปะเอ่ย ไปได้ไหม ไม่ได้ครับ ต้องไป เดี๋ยวทิ้งแอชลีย์ไว้ข้างหลัง ทิ้งไม่ได้ <laughs> เขาไม่ให้ทิ้งแอชลีย์นะครับ โอเค แสดงว่าต้องช่วยเธอแน่เลย ยังไงวะ ยังไงแอชลีย์ อะไรยิงเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง ถ้ายิงก็น่าจะโดนเขาป่ะ โอเค ลองดูแล้วกันนะ อาจจะ work ก็ได้ ลองดูครับ ลองดู แอชลีย์ขยับนะครับ เฮ้ย อย่ากรีดสิ อย่ากรีด เออ เรียบร้อย อย่ากรีดนะ เดี๋ยวกรีดกลับ ไม่ได้ ไม่ได้
Talk about near-death experience.
ฉันเกือบจะตายแล้วไหมล่ะ เฮ้ย โอ้โห มาเพิ่มอีกเหรอ เฮ้ย แอชลีย์ หลบเร็ว โอ้โห ลัทธิพี่ข้างมาแล้ว มาเพียบเลยด้วย มา reload รอครับ ยังไง มายัง มายัง เฮ้ย อะไร เฮ้ย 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 อย่ามาฮื้อ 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 ไม่ได้ ไม่ เอ้ยเอ้ย ว้าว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 อีกแล้ว อย่า ไม่ได้ เออ ดี อย่าจับ ใครให้จับหือใครให้จับ โปเฮโต โปเฮโตอีกแล้ว มันฝรั่งทั้งนั้นเลยมึง มันฝรั่ง มันทุกเม็ด แล้วมันโกแก่ ไอ้ยอย่ายุ่ง อย่ายุ่ง อย่ายุ่งครับ อุ้ยทำไมยิงได้สอง ได้แค่สองตัวเลยอะเฮ้ย คุ้มจะจัด เฮ้ยจังหวะเมื่อกี้ยิงอย่างคุ้ม โอเค ปืนกลดีกว่าครับ ไหนวะ ไม่วะ ไม่เปล่า ไม่มานะ เฮ้ย รอดเหรอ แอชลี่ รอดยัง เอา
The door's locked. I can't open it.
ประตูมันล็อกเปิดไม่ได้ เอ้า อ๋อ นี่ไงมันห้อยคออยู่กุญแจ ไหนวะ ไอตัวแดง ไอตัวแดงมึงมานี่เลย มึงมานี่ อีแดง เออ เฮ้ย แอชลี่หายไปไหนวะ เฮ้ย แอชลี่โดนจับ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมดูเลย ลืมดู ลืมดู เออ มึงทำไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ เออ หัวแตกเลย เฮ้ย มันเดินไปไหนน่ะ เดินไปไหน มานี่ กูอยู่นี่ เออ ยิงมา ยิงมา เออ ยิง อย่า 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 อย่านะครับ ไม่ได้เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ยอย่ายิงใครยิงเอ้ยกันกระสุนไว้กันกระสุนไว้ยังไง ยังไงโอ้ยไปไหนไปไหนไปไหนไปเอาแอชลี่เหรอฮะไม่ได้ไม่ได้ ยังไงตายครับ เอาล่ะรอบนี้ผมว่าจะได้กุญแจนะ ได้ไหม
I got the key.
เออได้กุญแจแล้ว ยังไงยังไง ไปแล้วอ่ะ เอา เปิดกุญแจไปแล้วครับ เอาอย่างนี้ละ เอา เอาผมก็นึกว่าต้องเล่นเป็นลีออน เอาเล่นแอชลี่เหรอเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่าต้องเล่นเป็นลีออนเพื่อจะไปหาเธอ เอ้า กลายเป็นแอชลี่ทั้งนั้นเอาแล้วไงกู จะเจอตัวอะไรบ้างวะเนี่ย เอาแล้วไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไร สมุนไพรสีเขียวไม่ใช่สีเขียวสีเหลืองผู้ผิด โอเคมีที่ save ด้วยอ่ะ ยิงผม save กันไว้ก่อนไหม <laughs> เผื่อตายเฮ้ย เดินไปได้ปะวะ ไม่เห็นหรอมั้ง ไม่เห็นไม่เห็น ไม่ไม่เห็นก็บ้าแล้วครับโอ้โห เดี๋ยว กำนะอู้เดินตามเดินตามมันเดินตามมันเดินตาม เดี๋ยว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 นี่อะไรสีเขียวโอ้โหได้ผสมเอาทางตันเอ้ยนี่อะไรอ่ะคราวเฮ้ยมุดได้เหรอ เฮ้ย ยังแจมเฮ้ยอะไรเฮ้พ่อมึงเหรอฮะมานี่เลยเฮ้เฮ้พ่อมึงเออไม่ไปซะเฮ้ยไม่โดนบ้าเอ้ย ไม่โดนเฉยมุดหนีได้กูจุกกูจุก มาดิเฮ้ยนี่อะไรนี่มีอีกเหรอ เอ้ย เอ้าเฮ้ยโดนเฉยโอ้โหที่เมื่อกี้เมื่อกี้ปาไม่โดน แสดงว่าเราปาแรงไปเหรอ หรือเอ้ยตายเหรอ เฮ้ยไม่ตายอะไรอะไรอะไรฮะฮะฮึฮึฮึฮะฮึฮะฮึฮะอือฮะเหรอฮึฮะ ยังไงครับตายบอ ตายแหละอือ ตายเว้ย ไม่ drop เลยเลยเหรอ ผมไม่ drop เลยเลย อะไรวะเนี่ยผมก็เอาเฮ้ยกดผิดจะกดหน้าไอ้นี่ครับเผื่อไปกดสามเหลี่ยมเฉยเลยมันชิน นี่อะไรอ่ะมุดได้ เอาแล้วมุด รอดไปเลยก็ได้นี่หว่าแล้วเมื่อกี้ผมสู้ทำไมวะ เออไร้สาระเฮ้ย อีกกี่ตัววะเนี่ย ตัวเดียว โอเคมีนี่ครับไม่เป็นไร มีนี่ครับไม่กลัวเออเอาดิเอาดิยังไง มีอีกนะมีอีกนะมาเปล่ามาเปล่า มาเปล่า มาไหม ลุกดิเฮ้ยลุกแล้วลุกแล้วไปอีกรอบนึงแอชลี่ยิงตูมยิงกับระเบิดไฟอีก ตายเรียบร้อยครับนี่หมุนใช่ไหมโอเคหมุนนะ อย่า เออ อย่าทำหนู อย่าทำหนูนะคะ เออหมุนเร็วแอชลี่โอ้โหหมุนนานยังเลย ยังมีอีกเหรอเนี่ย มีอีกอันนึง โอเคหมุนได้จ้ะ อือหือ มึงอีก เอ้ย มึงอีกครับ โอ้ยมึงอีกแล้ว <laughs> หมุนจนมึงอีกเออโอ้โห มาเช็คของก่อน นี่ปะ เงิน โหสองพันห้าแน่ เอาเรื่องอยู่ มีอีกปะวะ มีอีกไหม นี่ก็เปิดได้เนี่ยเอ้า อ๋อคือเราอ้อมมาเปิดเพื่อเปิดอีกฝั่งหนึ่งกันนะ เพื่ออะไรอ่ะ หรือว่ามีขากลับเฮ้ย เลยเทิร์ฟอ่ะ สมได้ไหมเอ้ยกดผิดแล้วโถ บ้าเอ๋ยโอเคสมครับ แล้วก็นี่มีห้องนี้เปิดได้ เฮ้ย ห้องอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะเป็นทางไปเลยอะ นี่ประตูนี้ก่อนประตูนี้ก่อน โอเคเข้าไปฮะ โอเค เฮ้ยนี่เปิดเอาเปิดกล่องเหรอ เฮ้ยนี่มัน ไอวิลเลตบู โอเคนี่ก็เป็นสปายสเปนเนล โอเคมีโน้ตด้วยทางซ้ายผมเห็นแว็บนี่อะไรอะ ฮะ ขอเวลาเดี๋ยวนะ ดูเหมือนตรงกลางมันเป็นโฮนะครับมันเป็นมันเป็นรูตรงกลางพอดีเลย รูกลมๆเพราะว่ามันเขียนคำว่าอ่ามันเขียนคำว่าราวด้วย รูกลมๆ แล้วนี่มีโน้ตด้วยนะ เป็นโน้ตอะไรอ่ะ Butler Memo นะจดหมายของ butler butler นี่คือใครอ่ะ น่าจะเป็นคนในวังนี่แหละ อ่า อ่าประมาณว่า no no wing lu that เอ่อ Sir Ramon Salazar ฉันรู้ว่าท่านซาลาซ่าเนี่ยไม่มีครอบครัว ลอร์ดซาเลอร์จึงต้องใช้อาศรัทธาของอ่าในลอสลูมินาโตสเนี่ยในการเป็นข้อได้เปรียบในการพูดคุยกับท่านซัตเลอร์เพื่อให้ท่านได้ทำตามแล้วก็ปลดผนึกของลาสพากัสออกมาซึ่งจริงๆเขาทำกันตั้งแต่รุ่นของบรรพบุรุษของเขาแล้ว หมายถึงไอเชื้อลาสพากัสอะนะ เอามันทำตั้งแต่ของ บรรพบุรุษของอาซาลาซ่าเหรอวะ น่าจะใช่นะครับอ่าเซอร์ซาลาซ่า would never ท่านซาลาซ่าเนี่ยไม่เคยจะยอมทำตามใครก็ตามยกเว้นแต่ว่าเขาเนี่ยจะตกอยู่ในที่น่าลำบากจริงๆและสิ่งนั้นก็ต้องเป็นประโยชน์ต่อเขาอีกต่างหากฉันควรจะรู้สึกถึงแผนการสกปรกของท่านลอร์ดซัลเลอร์ให้เร็วกว่านี้นะฉันรู้สึกว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะ ยังไงอะหมายถึงว่าฉันรู้สึกนะฉันรู้สึกว่าฉันมีส่วนเกี่ยวข้องเออ นะแปลผิดอีกโอ้ มาฉันไม่รู้ว่าท่านลอร์ดเนี่ยวางแผนอะไรนะแต่ท่านซาลาซ่าเนี่ยถูกหลอกใช้งานอยู่ มันก็สายเกินไปแล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยท่านซาลาซ่าเนี่ยนำพราก้าฉีดเข้าไปในตัวแล้ว ไอเชื้อพาก้านะ ไอ ไอเจ้าเชื้ออะไรนะไอลัสพาก้าอะไรนั่นน่ะลัสพากัสนั่นแหละเออ โอเค there is uh, no turning back ไม่มันไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะเมื่ออ่าไอเจ้าลาสพากัสเนี่ยมันฝังเข้าไปในตัวของเราเวลามันมันเต็มวัยอ่ะในร่างกายเราแล้วไอปรสิตลาสพากัสเนี่ยมันก็จะไม่มีวันตายจนกว่าร่างต้นของมันจะตายก็คือพาหะนั่นแหละแล้วก็ไม่มียารักษาต่างหากแต่บางทีท่านอาซาลาซ่าเนี่ยอาจจะรู้เกี่ยวข้องกับแผนการของท่านหลอดอยู่แล้วก็ได้นะแต่มันยากที่จะพูด อ่าประมาณนี้นะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย ไม่มีอะไรที่ฉันจะทำได้อีกแล้ว ในตอนนี้ฉันรับใช้ตระกูลซาลาซ่า อ่า มาหลายชั่วอายุแล้ว ฉันก็จะเป็นทาสรับใช้ของท่านต่อไป จนวินาทีสุดท้ายเลย โห เป็นจดหมายของอาคน น่าจะเป็นทาสรับใช้ของ อ่า ซาลาซ่านะครับ ก็คือไอตัวเตี้ยๆนั่นแหละ โอเค แสดงว่าเราต้องมาหา กุญแจ in the key ที่มันอยู่ตรงกลางรูกลมๆเนี่ย มา แสดงว่าห้องเมื่อกี้แหละ แม่ห้องเมื่อกี้แน่ๆเลย โอเค มาครับ มันต้องใช่แหละ โอ้โห ดูดิแล้วถือเอ้ย มีไฟฉายด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้แอชลี่มีไฟฉายด้วย ติดตัวมาตลอดเลยเหรอเนี่ย ไม่เห็นเลยนะครับ ยังไง ดันทำไมวะ นี่อะไรอะ เช็ค press the switch กดสวิตช์ไหม สวิตช์อะไรวะ เฮ้ย เปิดประตูได้ ประตูไอ้กรงเหล็กเนี่ยนะ นี่อะไร เฮ้ย green herb ให้เยอะจังเลย เลือดเรายังไม่ลดเลยนะ อะไรกันมาเนี่ย นี่มันอะไรกัน เลือดเรายังไม่ลดเลยอะทำไมถึงให้มาล่ะ โอ้ย เฮ้ย น่าอะไรสี่เหลี่ยมๆ เดี๋ยวต้องเป็น key item แน่ๆเลยผมว่านะ โอเค เปิดไปแล้ว เอ้า คืออะไรอะเปิดแล้วประตูปิด ประตูไหนหรอ อ๋อ ประตูทางออก นี่คืออะไรอะ You got the stone tablet หิน แผ่นหิน ใช่ปะ นี่กด อ๋อ เป็น trussel โอเค โอเค เข้าใจละ ถ้าเรากดตรงนี้ใช่ไหม สวิตช์ก็จะยกขึ้น อ่า แล้วอันนี้ก็จะปิด อ่า แสดงว่าเราก็กลับไปทางเก่าตรงนี้ที่เราเปิด อ่า โอ้โห เกตโต โอเค จำดีๆแล้วกัน เผื่อมันจะต้องใช้ทางหนีทีไล่นะครับ โอเค ไป โอ้โห มืดมาก โอ้ย มืดเกินไปหรือเปล่าอ่ะ โอ้โห มืดจัดๆอ่ะ โห จอแบบดำไปเลยอ่ะ โอ้โห แต่ถ้าเป็นจอภาพอัดน่าจะไม่มืดขนาดนั้นนะครับ เพราะผมจะปรับ brightness โอ้โห หินตกใจ ตกใจรูปปั้นเนี่ยนะไอ้บ้า โอ้โห แต่จอที่ผมเล่นนี่มันดำเลยนะ โอเค เราต้องไปหาครับ หาอุปกรณ์ trussel นั่นแหละ โอ้โห รูปปั้นเพียบเลย มีของไหมครับ ปืนพก สักกระบอกสองกระบอก ยังไง เช็คครับ Shoot it lock คืออะไรยิง ยิงเพื่อปลดล็อกเหรอ แต่ not keyhole on the door อะไรอะ What do I do มันคืออะไรกันนะ ฉันควรจะทำยังไงใช่ไหมประมาณนี้เนาะ แล้วนี่อะไรดีกว่าเนี่ย เช็ค ดูเหมือนมันจะ อ่า เป็นสัญลักษณ์จาก Chamber of the Sum Sword แต่มันไม่ อ่า มันไม่เรียงกันเหรอ Really Tell น่าจะใช่ แลมเพสต้องใช่แหละ คืออะไรสลับเหรอ ดึง สลับยังไงวะ อ๋อ อย่างงี้ โอ้โห โอ้โห puzzle อย่างงี้ เอาแล้วไง อันนี้ อ่า อันนี้ต้องขึ้นก่อนฮะ อ่า ผมชอบเล่น puzzle นี้นะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นสัญลักษณ์รูปแบบไหนไง งงไหม โอเค อันนี้น่าจะตรงกลางแหละ แล้วก็อันนี้ขึ้น โอเค อันนี้ก็ไปนี้ก่อน ไปนี้ นี่ อ่ะ ใช่ละ แล้วก็อันนี้ลงมาก่อนครับ เพื่อที่จะเอามาลงมาข้างล่างนะ ไปนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยย้ายมันกลับขึ้นมาเหมือนเดิม โอเค นี่ด้วย เอาอันนี้มาไว้ตรงกลางให้ได้ก่อน อ่าฮะ ใช่ ใช่เลย โอ้โห ใช้จอยแล้วเล่นยากว่ะ puzzle อย่างนี้ โอเค แล้วก็ ต้องให้มันกลับไปทางเดิม โอ้โหเฮ้ย นี่ยากละ ยังไงวะ อ่า อย่างนี้ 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 เนี่ยมันต้องเป็นรูปอย่างเงี้ย แต่ให้อยู่ตรงกลางเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ puzzle อย่างนี้ผมชอบนะ แต่แม่งยากว่ะ แป๊บหนึ่ง อ่า ขอเวลาเดี๋ยว ขอเวลาเดี๋ยว อันนี้สลับนี้ ใช่ไหม อันนี้อยู่นี่ อ่า อันนี้สลับเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ขึ้น อันนี้ลงไปบนนี้ อ่า แล้วก็อันนี้ปากกลาง เฮ้ย ใช่ป่าวะ ใช่เนอะ แล้วก็ลง เฮ้ย ใช่ไหม อันนี้ต้องอยู่วงกลมมันบน อันนี้ก็เถิบมาทางนี้ก่อน ให้อันนี้ลงมา อันนี้ไปนี่ อ่ะ หมุนนี่ ใช่ หมุนนี่ก่อน เพื่อที่จะเอามาข้างล่างครับ โอเค ถูกละ อันนี้ต้องอยู่ อ่า บน อืม อันนี้ต้องมาสับนี้ อ่ะ เพื่อที่จะเอานี้ไว้ตรงนี้ ข้างบน ถูกต้อง แล้ว อันนี้ต้องอยู่หลัง ไอ้ล่างซ้ายนี่หว่าอันเนี้ย เฮ้ย นี่อยู่ล่างซ้ายกำแล้ว ผิด อันนี้มานี่ โอเค เราเอามุมก่อนไหม เอามุมให้ได้ก่อน โอเค นี่ หมุนนี่ โอเค ได้ ดี อันนี้ต้องเอามาข้างล่างให้ได้ก่อน โอเค ได้แล้วจ้า อันนี้ต้องมาสลับ อันนี้ลงขึ้นไป ถึงจะไปตรงกลางได้ครับ แล้วก็ต้องเอาอันนี้เถิบมานี่ก่อน โอเค ถึงจะไปนี่ได้ อันนี้ขึ้น อันนี้ต้องไปทางนี้ดิ เออ แล้วก็อันนี้ตรงกลาง เฮ้ย เฮ้ย แต่ทางซ้ายอะได้แล้วนะ แต่ทางขวาเนี่ย ผมจะสลับตรงนี้สลับอันนี้ยังไงวะ อ่า คิด คิด อีคิวซัง อ่ะ ลองดู อย่างนี้ อ่าฮะ อย่างนี้ ขึ้น ปั๊บ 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 ลง ได้ละ ได้สัญลักษณ์ลงละ โอเค ทีนี้ขึ้นได้แล้วครับ แล้วก็อันนี้ เอาอันนี้ลงมาล่างก่อน โอเค เอามาล่างให้ได้ เยี่ยม ก็อันนี้ขึ้นบน โอ้โห สลับอีกแค่เดียว มันยังไง เอ้ย อันนี้มันต้องอยู่ข้างบนดิ ใช่ใช่ อันนี้อยู่ข้างบน โอเคผมต้องเอาสลับกันนี้ก่อน ใช่ อย่างนี้ เฮ้ยไม่ได้ดิอย่างเงี้ย ต้องเอาอันนี้ขึ้น ใช่ครับอันนี้ลง ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยก็ไม่ได้อยู่ดีอันนี้ขึ้น อันนี้ไปขวาก็ไม่ได้ เออเอ้ยงงว่ะ puzzle อย่างงี้ เล่นไปเล่นมาเริ่มงงแทน อืมขึ้นนี่ อันนี้ต้องอยู่ตรงกลาง สลับไงดีวะ เออ ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ต้องเอาอันนี้ขึ้น ไป มาละสมองผมเริ่มแล่น เล่นเกมเลย อืมยังไงดีเนี่ยอือโอ้มันเลื่อนขึ้นสองอันได้เหรอ เพิ่งรู้จ้ะ เดี๋ยวนะ อ่าอันนี้ลงก่อน อันนี้ขึ้น อันนี้หมุน หมุนมานี่ อ่ะ ขึ้น อ่ะ ลง ไปนู่นเลยจ้ะ ขึ้นก่อน แล้วก็นี้ อันนี้อยู่ที่เดิมดีแล้ว แต่มันจะขยับไม่ได้ฮะ อ่ะ ได้ไหมอย่างงี้ ไปนี่ขึ้นบนสองอัน ไม่ได้อีกติด นี้มานี่ อ่ะ ลองดู อีกรอบหนึ่งอันนี้ได้กลางละ ต้องเอาอันนั้นมานี่ก่อน อันนี้อยู่ตรงนี้ให้ได้ครับ โอเค แล้วก็อันนี้อยู่ตรงนี้ ล่างจะไปอยู่บน ต้องเอาลงล่าง โอเค อยู่ล่าง โอเคครับ ตรงนี้อยู่กลาง เหลืออันนี้ขึ้นบนละ ยังไงดี อันนี้ขึ้นบนก็ต้องมางี้ อ่ะฮะ สลับนี่ อ่ะ ได้ไหม อันนี้ขึ้นนี่ เออ That is still promise เย้ ได้แล้ว เยี่ยมเลย ทีนี้ก็เอาอันนี้ติดลงข้างล่าง โอ้โห ได้แล้วครับ โอ้โห กว่าจะได้ อ๋อ มันต้องปลดล็อกด้วย puzzle นี้เองประตูนั้นน่ะ นี่ก็ใช่ละ โอเค ไปได้จ้า เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย ทำความสะอาดบ้างหรือเปล่าเนี่ย ฝุ่นเขอะเชียว โอ้ ไม่มียาเลยเลยเหรอ โหแต่กว่าจะแก้ได้นะครับ คือจริงๆผมบอกตรงผมเป็นคนที่ชอบ puzzle แบบเมื่อกี้นี้นะ You got the Salazar family insignia คือเราได้สัญลักษณ์ของ Salazar Family นะครับ ก็คือครอบครัวของ Salazar เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้า อ๋อ นี่ไงหาง อ๋อ นี่ไงหางของ Serpent น่ะ คือตอนแรกของนีออเราได้หัวมาใช่ป่ะ นี่ได้หางเว้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอ่ะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับค่อยๆคุยค่อยๆคุย อะไรวะเนี่ย ตัวบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะไอ้รูปปั้นเมื่อกี้นี้แม่งเดินออกมา ไม่เอาแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห เกือบอุ้ยสีขาว สีขาวเว้ย อันนี้สีขาวครับ ทุกคนใครเห็นเฮ้ยอีกแล้วเหรอโอ้โหเกือบ เกือบไปน้ำลายน้ำลายว่ะอือหือ สูดน้ำลายตัวเองอือหือมาแล้วครับผมออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วอย่างนี้เราก็ออกไปได้เลยปะ โอเคถูกต้องแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบ โอ้โหสีขาวอีกแล้วสีขาวชัดเจน ใครบอกแอลลี่ไม่ใช่สีขาวเถียงผมได้ สีขาวชัดๆโอ้โหเปิดได้แล้วครับรอบนี้กูไปละ ได้แล้วครับสัญลักษณ์โอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ไม่ต้องใช้สัญลักษณ์นี่ จากนั้นก็ใส่สัญลักษณ์ เช็ค turn dress จากนั้นก็หมุน เรียบร้อย อือ let's up to the cram a cram to the um ladder นะเออ โอ้โหแต่เมื่อกี้นี้สีขาวนะครับท่านผู้ชมสีขาวนะครับเอ้ยเงินพันแปดพันห้า โอ้โห ชิวๆว่ะ ผมก็นึกว่าจะยากแต่ผมไม่ไม่คิดว่า <laughs> รูปปั้นแม่งอยู่ๆแม่งจะเดินตกใจหมด โอเคไม่มีของเลยเหรอ ไม่มีของเลยฮะอะไรกันเนี่ย นี่เช็คได้เอา you unlock it ปลดล็อกประตูแล้ว ประตูไหนแวะ เอา เอา cutscene
Leon!
ลีออน
Ashley!
แอชลี่ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
You did good.
ดีมากเลยทำดีมาก
I'm sorry if I was.
ฉัน ขอโทษด้วย
Oh, don't worry about it.
ไม่เป็นไรนะ
Come on, let's move on.
ไปเถอะ ต้องรีบไปต่อแล้ว อุ้ยจบแบบน่ารักน่ารักอุ้ยจบแบบน่ารักอ่ะโอเคงั้นขอบคุณทุกคนที่ตามนะครับเดี๋ยวเจอใหม่ใน part หน้าใน part ที่สิบเอ็ดนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ตามนะครับเจอใหม่ใน part หน้านะฮะ สวัสดีทุกคน บ๊ายบาย